90 นะโอ้โหแล้วยังได้ดาบคู่โอเคฟันโดนว่ะโอ้โห600ครับผม
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดี FC สหายสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมโรมาของค่ายสล็อตโจ๊กเกอร์นะครับผมวันนี้ได้ทุน50นะครับผมทุนน้อยครึ่งร้อยนะครับผมเหมือนเดิมเลยโอเคเรามาที่ทุน50วันนี้เราจะแตกเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเคเราเล่นที่ bet 9เหมือนเดิม step ไล่ bet เรากินขาดอยู่แล้วนะครับผม วืดว่ะเหลือ32ครับยังไงต่อมาดิครับโอเคได้3 combo ที่1ครับวันนี้มันจะหน่วงๆนิดนึงนะครับผม มันจะหน่วงๆนิดนึงเน็ตไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ยอมรับเลยว่าเน็ตไม่ดีโอเคได้มา6 combo ที่1ครับผม มายังไงต่อปั๊บมาต่ออีก9 combo ที่1ครับผมค่อยๆปั่นมานะครับแตกน้อยแต่แตกนะโอเค42เต็มกระดานนะผมมาเริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคมาต่อดีครับ3 combo ที่1ครับผม ไปต่อฮึบยังไงมาต่อที่โร่ครับ3อีก combo ที่1ได้ทีละ3เองว่ะ ประเด็นนะมาดิครับอีก3อีกแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย What the hell What โอเคเต็มกระดานนะ24ครับผมเอาว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วครับขึ้นมา63เหลือ50เท่าเดิมโอเค9 combo ที่1ไม่ไปไหนสักทีไม่ไปไหนจริงๆโอเคได้มา9 combo ที่2ครับผม มันไปไหนมันไม่ไปไหนจริงๆว่ะมาดิครับโอเค48 combo ที่1ครับผมมาทีละ combo มาเนาะจะมานะโอเค12ครับผมองุ่นมาต่อ combo ที่3ขอ free spin เธอรอบนี้ไม่ได้ free spin อีกแล้วอะรู้สึกว่า free spin จะเข้ายากมากเนี่ยช่วงเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ไป bet 12เลยท่านผู้ชม ไป bet 12เลยมา24 combo ที่1เปิด bet มาสวยไปดีแบบนี้ เปิด bet มาก็สวยไปดีครับก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้กำลังใจผมได้ล้นหลามมากนะครับผมก็ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆเลยนะครับผมโอเคไปต่อ มาดูกันต่อไป12เป็นไงวืดรัวๆเลยว่ะเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆไป bet 15เลยวัดดวงไปเลยครับ2ไม้หนักๆมาดิ65ก็มาดิวัดดวงครับผม บอกเลยว่าปรับ bet เปลี่ยนดวงครับ ปรับ bet เปลี่ยนดวงแน่นอน แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวมันเปลี่ยนยังไงวะเนี่ย ก็จะหมดเหมือนเดิมอะประเด็นอะ โอ้พระเจ้าไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายมา10 combo ที่1ครับผมได้โรมาสวยงามต่ออีก10 combo ที่2ครับผมมาดิแจกันมาเต็มกระดาน30 combo ที่3ครับ free spin ไม่มาอีกแล้วว่ะทำไมมันยากจังใน free spin เนี่ย โอ้มา10 combo ที่1ครับผมเอางุ่นมาสวยงามผม combo ที่2ได้ไหม10ครับผม combo ที่3ไม่มาอีกแล้ว ยากจังเลยอะยากจังเลยอะ free spin นะโอเคได้มา10องุ่นมาสวยงามอีก35ครับผม combo ที่2เฮ้ย มาดิครับโลมา5 combo ที่1ครับผม ขวานมาเต็มกระดาน40 combo ที่2ครับ free spin นี่แบบไม่ต้องถามหาเลยยากจัดขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับผมโอ้โหเต็มกระดานมา20เต็มกระดานตรงไหน กำลังชั่ว ชื่นใจนะครับผม มา วันนี้มันช้ามากผมวันนี้ช้ามากผมบอกเลย25 combo ที่1ครับผม เพิ่งขึ้นมา130ครับผมผ่านไปเกือบจะ5นาทีแล้วมั้งเนี่ยขึ้นมา130ไม่ดีเลยนะเนี่ยแบบนี้ไม่ดีเลยนะผม ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะมา10 combo ที่1ครับผม โอ้โหกด15ได้มา10พระเจ้าได้มา5อย่างเงี้ยดูปั๊บมาต่ออีก5ได้มา10แล้วยังไงต่อ มันขาดทุนอ่ะเพื่อนมันขาดทุนแล้วมันจะหมดอ่ะดูดิ ได้มา5อีกแล้วเอาหมุนมาสวยๆมาไอ้15 combo ที่2ครับผม combo ที่3มาดิfree spin เถอะขอร้อง เฮ้ย shit ไม่ free spin สักทีนะครับผม มันไม่ free spin สักทีโอ้โหวืดอีกโอ้โห โอ้โห หมดแน่ๆค้างอีกโอ้เฮ้ยพระเจ้า โอ้นวงอีกอ่ะเอาเข้าไปให้เต็มที่เลยเอาให้เต็มที่เลยเพื่อน อีก2ไม้สุดท้ายครับผม หน่วงแตกมาดิ20 combo ที่1ครับเหมือนแบบเล่นเล่นไปมาแล้วกลับมาสู่จุดเดิมยังไงไม่รู้อะ ตรงไหม เหมือนปั่นไปปั่นมาแล้วกลับไปอยู่จุดเดิมอะประเด็นอะ ดูดิกลับมา30อีกแล้วท่านผู้ชมมาดิโอเคได้มา5 combo ที่1ขึ้นมาสักทีเถอะ พ้นสัก200ทีเถอะนะ จะ10นาทีแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้200ทีจะ10นาทีแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้200ที โอ้โห โอ้โหหมด มา30ไม้สุดท้ายครับผมเอามาแจกันมาต่ออีก40 combo ที่2ครับ ขวานมาต่อ combo ที่3ครับผม free spin ไหมโอ้โห free spin โคตรงกเลยว่ะ งกจัดเลย โรม่า เอาดิมาดิค่า combo ที่1เริ่มตึงเครียดแล้วนี่เริ่มตึงเครียดคือมันหงุดหงิดครับผมมันหมดมันไม่ว่าแต่ถ้ามันหงุดหงิดอ่ะคือมันแบบมันจะหมดก็ไม่หมดอ่ะมันจะหมดก็ไม่หมดนะมันก็มาเรื่อยๆ เหมือนมันหลอกผมอะเข้าใจมันสับขาหลอกอะเหมือนกับว่าแบบมันให้แบบมาหลักร้อยใช่ไหมครับหลักร้อยปุ๊บแล้วมันก็ลดลงไปหลักสิบอีกขึ้นมาหลักร้อยลดลงไปหลักสิบอีก แล้วแบบมันเสียเวลาผมถ้าแบบว่าให้หมดไปเลยก็เติมใหม่เล่นใหม่ก็จบนะครับผมอันนี้มันไม่ให้หมดสักทีอ่ะมันเสียเวลามากเลยในการปั่นครั้งเนี้ยผมบอกเลย มา bet 30เลยวัดดวงไปเลยเสียเวลาใช่ไหมโอเค60 combo ที่1มาดิปั๊ม bet เปลี่ยนดวงมาดิเอาดิ หมายที่2ครับผมมาดิโอ้โห20มา combo ที่1สวยงาม สวยงามไปดีได้มา10 combo ที่1ครับผมมันสวยตรงไหนละจ้ามาอีก30 combo ที่2มันสวยตรงไหนละจ้า เฮ้ยหัวจะปวดนะผมหัวจะปวดโอ้โหโบนัสมาเอาว่ะโบนัสไป30ครับผมตอนนี้เหลือทุน69นะครับผม มาฟันสิงโตกันสูตรมั่วฟันสิงโตนะครับผม มา ฮึบไป มาโอ้โห ดูชะตากรรมใช่ไหมครับว่ากดโลกครั้งแรกจะเป็นยังไงนะผมได้มา90นะโอ้โหได้ยังได้ดาบคู่โอเคฟันโดนว่ะโอ้โห600ครับผม600กับดาบคู่โอ้โหได้โล่ไม่เป็นไรผมได้ดาบคู่แล้วผมปลดล็อกละ ผมปลดล็อกแชร์ลูกโซ่แล้วนึกว่าจะได้โล่อีกสามรอบติดนะอย่างน้อยก็ได้ดาบคู่ขั้นมานี่ไงโล่มาโอ้โหคือดาบคู่นี่มันเป็นดวงมากที่ผมกดได้นะตรงแล้วฟันโดนอ่ะมันเป็นดวงผมมากเลยผมมองตรงเลย ไม่งั้นผมกดได้โล่3อันติดแบบเมื่อกี้ โอเคสรุปผลโบนัสครับ870เอาเรื่องกระเบื้องแตกไปเป็น45เลยมา มันพอไม่ได้อ่ะมันแค่หลักร้อยเราทำหลักสิบต้องไปหลักพันนี่วะจริงปะ หลักสิบต้องไปหลักพันสิครับ โอเคไปต่อ มาหลักสิบไปหลักพันหลักสิบไปหลักพันมาดี30ครับผมโอเคขโมยนี้มาต่อครับผม15ขโมยที่2ครับผมเอามาสวยงามครับขโมยที่3มา30 free spin มาสักทีเถอะ ค่อยชั่ว ว่าจะมาได้นะครับผมร่วมไปประมาณเกือบ30นาทีเล่นไปครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย มันรู้สึกว่ามันยาวนานมากเลยเกมเนี่ย มา15ขโมย1โลมาต่อโอ้โห225เอาว่ะ เอาว่ะท่านผู้ชม จบ free spin นี่พอดีกว่ามั้งเนี่ย โอเคสรุปผล free spin ครับ345กันคลิปนี้พอดีกว่าเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมจุ๊บจุ๊บ 1,000 ชิวๆ